น้องน้อง เอ่อรถที่ไปสุราษฎร์ที่ออกตอนห้าโมงเย็นเนี่ยคันไหนครับ
ทางนู้นครับ ทางนู้นเลยครับพี่
คุณครับ เออ น้องน้องรถที่ไปสุราษฎร์คันไหนอะ
อยู่เจคันผมเนี่ยครับ
เฮ้ย พี่เปิดหน่อย เออ พี่ครับรถคันนี้ไปสุราษฎร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วพี่เห็นผู้หญิงท้องแล้วเด็กตัวสูงขนาดนี้เห็นไหมครับ
ไม่เห็นครับ เพราะว่ารถไปสุราษฎร์มีอยู่หลายคันนะครับพี่
ไอ้ต้นบ้าเอ้ยไอ้ผู้ชายแห่งซวย
เต็มที่เลยก้อย ฉันจองให้เธอสองชั่วโมงเลยนะ
มีแฟนอยู่แล้วยังจะมีกิ๊กอีกคิดได้ยังไงเนี่ยฮะคิดได้ยังไง
เอ้า นี่ยังไม่ถึงชั่วโมงเลย หายแค้นแล้วเหรอเนี่ย
ยังไม่หายเหนื่อยแล้ว
กินน้ำก่อน กินช้าๆสิ
คอยดูนะถ้าเกิดว่าพี่ต้นมาคุกเข่าขอคืนดีกับฉันเนี่ยนะฉันจะไม่มีวันให้อภัยเด็ดขาด คนอะไรอ่ะอุตส่าห์เชื่อใจนำหลอกกันได้
เจ็บมากไหมเนี่ย
เจ็บสิ
เอานะ เดี๋ยวก็หาย ไม่ได้หมายถึงมือนะ
ช่วยไม่ได้ ก็ฉันต่อยเองนี่อาม ฉันผิดเองอะ ที่ไม่เชื่อนายตั้งแต่แรก ที่บ้านก็บอกแต่ว่าฉันก็ไม่ฟัง ฉันก็ ฉันก็เลือกที่จะเชื่อพี่ต้น ถ้า ถ้าไม่เห็นกับตา ฉันก็คงจะโดนเขาหลอกต่อไปเรื่อยๆ ฉันไม่น่าโง่เลยอะอาม
ช่างมันเถอะก้อย รู้ว่าผิดจะได้ไม่ทำอีกไง
ขอบใจนะ ที่นายไม่เคยทิ้งฉันอะ
ไม่เป็นไรหรอกก้อย ฉัน ฉันก็เป็นเพื่อนเธออยู่แล้วล่ะก้อย เจ็บไหมเนี่ย
เจ็บสิอกหักนี่
ฉันหมายถึงมืออะเจ็บไหม
เจ็บด้วยอะ
อย่าไปต่อยนวมแรง เดี๋ยวนวมมันเจ็บ ทานข้าวหน่อยนะ คุณจะนอนแล้วใช่ไหม ถ้างั้นเดี๋ยว ผมไปปิดไฟให้แล้วกัน
กลางไม่น่าแต่งงานกับแจนเลยนะคะ
ทำไมคุณพูดแบบนั้นน่ะ
ถ้ากลางแต่งงานกับคนที่มีมดลูกหนากว่าแจนอะ กลางก็คงมีลูกไปแล้ว แจนรู้นะคะ ที่กิฟต์ของแจนหลุดอะ มันไม่ใช่ความผิดของพี่โป้ง มันเป็นความผิดของแจนเองอะ ที่ร่างกายของแจนไม่แข็งแรงอะ กลางคะ แจนมีลูกให้กลางไม่ได้อะ แจนทำให้กลางเสียเงินเป็นแสน แจนมีลูกให้กลางไม่ได้อะเข้าใจไหมคะกลางว่าแจนมีลูกให้กลางไม่ได้อะ
ก็ได้คุณผิดที่ทำให้ผมมีลูกไม่ได้ งั้นผมก็ผิดเหมือนกัน ที่เลือกคุณมาเป็นแม่ของลูก แต่เราไม่ได้ผิดกันแค่สองคนนะแจน คุณแม่ของคุณก็ผิดเหมือนกัน
คุณแม่ของแจนเกี่ยวอะไรด้วยล่ะคะ
คุณแม่ของคุณผิด ที่เลี้ยงคุณให้เป็นผู้หญิงที่น่ารัก จนผมหลงรักคุณไง โต๊ะม้าหินที่คุณชอบมานั่งอ่านหนังสือ มันก็ผิดเหมือนกัน ที่มันมาตั้งอยู่ใกล้คณะผม จนผมต้องเดินผ่าน แล้วก็แอบมองคุณทุกวัน ออนเพื่อนของคุณก็ผิด ที่แอบให้เบอร์โทรศัพท์คุณกับผม จนทำให้เราสองคนได้รู้จักกัน
กลางคะ
คุณพ่อคุณแม่ผม พี่ป้อง พี่นาง ทุกคนก็ผิด ที่เชียร์ให้ผมมาขอคุณแต่งงาน
คุณพ่อของคุณก็ผิด ที่ยอมยกคุณให้กับผม ทั้งทั้งที่มีคนตั้งหลายคนก็อยากจะขอคุณแต่งงาน คุณเห็นไหมแจน ถ้าผมผิด ที่ผมมาขอคุณแต่งงานเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ทำให้เราได้รักกัน ทำให้เราได้แต่งงานกัน มันก็ผิดทั้งนั้นนะแจน
กลางคะ แจนอาจจะมีลูกให้กลางไม่ได้นะคะ
ถึงคุณอาจจะไม่มีลูกให้ผมเลยตลอดชีวิต ผมก็จะไม่มีวันคิด ว่าผมคิดผิด ที่เลือกแต่งงานกับคุณ
แจนขอโทษค่ะกลาง แจนคิดถูกแล้วอะ ที่แต่งงานกับกลาง แจนรักกลางนะคะ